สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม FL ซิ่งเจ้าคุณปู่นะฮะ วันนี้ก็ เอาเสาเข็มเข้ามาส่งในไซต์งานนะครับนิคมรจนะ โอ้โห นี่ดูเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นสองเพลา จะ ติดหล่มเหมือนกันนะ โอ้นี่มันเพลาเดียวหรือสองเพลาไม่แน่ใจ คือพี่คันนี้เพลาเดียวเหรอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยดิ แมคโครดันนะครับ อันนี้ก็ไปแล้วครับ นี่ก็ไปแล้วบางโคลนไปแล้ว เก็บบางโคลนด้วย เก็บบางโคลนด้วย แมคโครกลับบ้านเก่าไปแล้ว นี่ไง นี่อ่ะบางโคลนกลับบ้านเก่าไปแล้ว มีแต่เลือกเข้าหน้างานเนี่ย มีแต่เสียกับเสีย เละไปหลายคันแล้วเนี่ย ต้องแมคโครครับต้องแมคโครอย่างเดียว เอาเตรียมตัวเลยเตรียมตัวดันเลยคันไหนก่อน ดูฮะเอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วโซเฟอร์วิ่งแล้ว อันนี้ดันแล้วครับ ดันไปแล้ว FL 10 A FM 380 ม้าค่ะ ติดลมเพลาเดียวเหมือนกันฟรี จะต้องเจอเอาแมคโครในพลังแมคโคร นี่ต้องดันในนี้ วิกเตอร์344ครับ มันอยู่ที่หน้างานครับ มันไม่ได้อยู่ที่รถ ไปอันนั้นก็จมไปแล้วนู่น ดันไป โอ้โห ลงจะไปติดกระโปรงนะ มาดูรอยลึกครับดูรอยลึก วันนี้มากัน6คัน เอาหนักแต่ละคันนี่หนักเลย โอ้โหแม่โคจิ้มตูดไปละ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า โอ้โหดังแก๊กแก๊กเลย มันจะไปยังไงล่ะครับ อย่างนี้ครับ จมแล้วจมแล้ว ถอยกลับถอยกลับจมอย่างเดียว ดูล้อดิ ไม่ไปแล้วไม่ไป ไปเปล่า ไปเอาดันไป ดันไป เอานู่นน่ะดูล้อดิ จะครึ่งล้ออยู่แล้ว FM 1A ฮะ344อันนี้ไม่ใช่พลังรถนะพลังแมคโคร ไปละไปละดันละแมคโครดันละ งานนี้ต้องพึ่งแมคโครอย่างเดียวอะ ไปนู่นแล้ว โอ้โหแมคโครนี่โบกมือ bye bye เลย เอาคันไหนต่อ ยังไม่แน่ใจว่าคันไหนต่อ ไอ้นี่ไปก็ไม่รู้จะจมข้างหน้าอีกหรือเปล่า มาดูกัน โอ้โห นี่รอยลึกเลย รอยลึก นี่ FM เขา 380 ม้านี่ก็แรงเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นเพลาเดียวเนาะ ก็ดันอย่างเดียว เดี๋ยวรอดู รอดูเขาดันยังไง ทีนี้ก็เดี๋ยวเจ้าปู่ คุณปู่ต่อ แล้วก็โปรตอน แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น FL เหมือนกันฮะ ฝั่งนู้น อันนั้นเพลาเดียว ไอ้คันนั้นน่ะเพลาเดียวนะ นี่สองเพลาหมด มาลองดูไอ้คันนี้จะดันได้ยังไง เดี๋ยวให้แมคโครเขาเข้าที่ก่อน อ้าว แล้วก็โยกมาอีกแล้วครับ นั่นจะโยกมาอีกแล้วนู่นนะ โยกยาวนี่แล้วมันติดลมไปไม่ได้เลยดิ ดูดิ ดูรอย เอานะก็ดันใหญ่แล้วครับ ดันใหญ่แล้ว แค่ดินอย่างนี้นะ มันจะไม่เหลือนะ หน้างานไม่เหลือละ นี่ดูนี่แมคโครย่ำหรือเปล่า อ๋อ เขาเกี่ยวตูดนะครับ เขาเกี่ยวตูด เอามาดิ อ๋อ เพลาเดียวก็ฟรีอย่างเงี้ยครับ เพลาเดียว อ๋อ แมคโครก็ดึงจนตัวบิดเลย อ้าว ดึงจนตัวบิดเลย ไม่ไป ดึงจนตัวบิดเลยอะ อ้าว เคลียร์ เคลียร์ เขาบอกแมคโครบอกดันแมคโคร แมคโครดัน อ่ะ จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน มาดูกัน โอ้ ไม่ขยับเลย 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 ไม่ขยับเลยจ้ะ เรียบร้อยเลย เอา เดี๋ยวปีเข้าไป ไม่ขยับเลย ไม่ขยับเลย วอลโว่ 380 ตัวนี้เอาแมคโครสองตัวเลยนะครับ ดันตูดเพื่อขึ้นจากติดลมมา ดันแต่เช้าฮะ